ลูกอมเหนียวหงเคี้ยวไม่ลง วิเคราะห์หลังเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอกับเอเวอร์ตัน 0-0 ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาต่อไปนี้ ผมขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสับหลอกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โดยอย่างแรกคือสนิมเกาะทั้งคู่ อย่างที่ทราบกันดีว่า โดยความที่ฟุตบอลมันหยุดทำการแข่งขันไปนานกว่า 100 วัน ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลย ที่เราจะได้เห็นอาการอ่อนล้าทางร่างกายของนักกีฬา รวมถึงการจับจังหวะต่างๆ ในการเล่นที่มันดูผิดเพี้ยนไปในทุกๆคู่ที่ได้ลงสนามไปในก่อนหน้านี้ และเช่นเดียวกันกับในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ไม่ว่าจะทีมเจ้าบ้านหรือทีมเยือนก็ออกอาการสนิมเกาะด้วยเช่นกัน โดยสำหรับลิเวอร์พูลนั้นอาจจะดูชัดกว่าหน่อย เพราะตลอดทั้งเกมนี้พวกเขาเป็นฝ่ายครองบอลและพยายามเดินหน้าบุกใส่ทีมเจ้าบ้านอยู่เสมอ ดังนั้นมันก็เลยทำให้เราได้เห็นการเล่นที่มันดูแปลกๆไปในหลายจังหวะ ไม่ว่าจะเป็นการรับส่งบอลสั้นยาวกับเพื่อนๆ รวมถึงการเข้าสกัดหรืออ่านจังหวะเกมที่ออกจะมีโซซัดโซเซไปบ้างเล็กน้อย ตัวอย่างเช่นในจังหวะต้นเกมที่ฟาบินโยมงผิดไปเข้าทางริชาลิสันจนทำให้ทีมถูกกดดันด้วยการสับไกลไปตั้งแต่ไก่โห หรือแม้กระทั่งเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ในช่วงแรกก็มีจังหวะออกบอลไปคนละทิศละทางกับเพื่อนอยู่บ่อยครั้ง ก่อนที่หลังจากนั้นทุกอย่างจะเริ่มดูดีขึ้นตามลำดับ เนื่องจากในเกมนี้ลิเวอร์พูลเองก็เป็นฝ่ายได้ครองบอลเพื่อทำเกมรุกเข้าใส่อยู่ตลอดเวลา มันก็เลยทำให้เขาได้มีโอกาสและเวลาที่จะจับจ่ายบอลกันมากขึ้น เพื่อหาจังหวะฟุตบอลของตัวเอง แต่อย่างไรก็ตามแม้ทีมจ่าฝูงจะได้ครองบอลเพื่อเข้าทำอยู่ตลอดตามโอกาสที่เอเวอร์ตันมอบให้ แต่ในเรื่องของความแม่นยำในการส่งบอลและการวิ่งเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายของพวกเขาในเกมนี้ มันก็ยังคงดูขาดขาดเกินไปซะเป็นส่วนใหญ่ แม้จะเริ่มดูดีขึ้นในช่วงครึ่งหลังแต่ก็ยังไม่ดีพอที่จะทำให้พวกเขากลายเป็นผู้ชนะได้ในเกมนี้ และต่อมาคือเป้าหมายชัดเจน ก่อนเริ่มเกมนี้แน่นอนว่าเป้าหมายของแฟนๆลิเวอร์พูลคือการเก็บ 3 คะแนนให้ได้ โดยที่สำหรับเยเกนคล็อปนั้น นอกจากการเก็บ 3 คะแนนแล้ว เขาก็คงเป็นห่วงเรื่องของความฟิตทางร่างกายด้วยเช่นกันทำให้การจัดตัวหรือแท็กติกต่างๆ ในวันนี้มันอาจจะดูขัดใจแฟนๆไปบ้าง แต่เราก็เชื่อว่ามันน่าจะเป็นการตัดสินใจบนเหตุผลในเรื่องของสภาพร่างกายด้วย ที่คล็อปเองก็ยังคงน่าจะกังวลอยู่ ส่วนสำหรับทีมเจ้าบ้านนั้น แม้นี่จะเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรี แต่ด้วยสถิติบนหน้ากระดาษจากการพบกันของทั้งคู่ มันก็บ่งบอกชัดเจนเลยว่าพวกเขาเป็นรองเอามากๆ โดยในวันนี้คาร์โล อันเชลติก็มาตามทรงของตัวเอง ในเมื่อรู้ว่าทีมของเขานั้นเป็นรอง เจ้าตัวก็จัดการสั่งให้ลูกทีมลงไปเล่นเกมนี้อย่างรัดกุมและมีระเบียบวินัยในการเล่นให้มากที่สุด โดยไม่ปล่อยให้อารมณ์อยู่เหนือกว่าเป้าหมาย ซึ่งในจุดนี้มันแสดงให้เห็นผลชัดเจน ดๆในจังหวะลุ้นทำประตูอันน้อยนิดในช่วงครึ่งเวลาหลังของแก๊งทอฟฟี่ที่แม้จังหวะนั้นแนวรับของลิเวอร์พูลจะดูออกอาการโซซัสโซเซให้ได้เห็นซึ่งถ้าเป็นทีมอื่นๆได้อยู่สถานการณ์แบบนี้พวกเขาก็น่าจะได้ใจและพยายามใช้โอกาสนี้ในการกดดันผู้มาเยือนอย่างต่อเนื่องเพื่อหวังเอาประตูจากทีมคู่แข่งมาให้ได้ซึ่งตรงนี้แหละที่เราบอกว่าไม่ปล่อยให้อารมณ์อยู่เหนือกว่าเป้าหมายเพราะที่ผ่านมามันก็มีหลายเกมที่ลิเวอร์พูลเล่นไปเล่นมาออกอาการตื้อๆตันๆจนถูกทีมคู่แข่งมาท้าทายในแดนของตัวเองแต่สุดท้ายคู่ต่อสู้ก็มักจะพลาดโอกาสดีๆเหล่านั้นไปและกลายเป็นการไปหยิบยื่นโอกาสให้เครื่องจักรสีแดงได้ทำงานกันอย่างเต็มที่ด้วยการใช้เกมโต้กลับอันเป็นจุดแข็งของพวกเขาเข้าโจมตีแต่ในเกมนี้เมื่อเอเวอร์ตันมีโอกาสได้กดดันแล้วพวกเขาทำไม่ได้ลูกทีมของอันเช่ก็ไม่พยายามที่จะฝืนและปล่อยให้อารมณ์มันพาไปแต่พวกเขาเลือกที่จะกลับมามีสมาธิอยู่กับเป้าหมายของตัวเองอย่างชัดเจนด้วยการถอยกลับมาตั้งโซนเกมรับตามเดิมและในวันนี้ด้วยความมุ่งมั่นของพวกเขาบวกกับความไม่เฉียบคมในพื้นที่สุดท้ายของลิเวอร์พูลมันก็เลยทำให้ผลลัพธ์ในเกมนี้เป็นสิ่งที่เอเวอร์ตันพอใจเอามากๆและต่อมาคือการหายไปของโมซาลาห์และโรเบอร์สันลำพังแค่อาการล้างสนามไปนานจนสนิมก่อแข้งก่อขามันก็เป็นเรื่องที่จุกจิกกวนใจมากอยู่แล้วและเกมนี้ลิเวอร์พูลยังมาขาดแนวรุกคนสำคัญอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์อีกซึ่งไม่พอแค่นั้นวันนี้พวกเขายังไม่มีแบ็กซ้ายตัวจริงอย่างอันดูโรเบอร์สันที่ปกติจะเป็นคนคอยมาเปิดป้อนและสอดประสานงานร่วมกับผู้เล่นแนวรุกจนมันเกิด 5 ประสานขึ้นทำให้ทั้งการเล่นร่วมกันของทางริมเส้นและการจ่ายบอลเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายของทัพหงแดงมันขาดความอันตรายไปโดยสิ้นเชิงโดยสำหรับการขาดโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นแน่นอนว่ามันก็ทำให้ลิเวอร์พูลขาดทั้งในเรื่องของประสิทธิภาพในการเข้าทำและการหาโอกาสในการจบสกอร์รวมถึงการประสานงานร่วมกันของ3แนวรุกอย่างโมโนเน่และอีกสิ่งที่ขาดก็คือการเล่นร่วมกันทางริมเส้นกับแบ็กจอมบุกอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนส่วนที่กลายเป็นผลดีให้กับคู่ต่อสู้ก็คือการที่ผู้เล่นแนวรับของพวกเขาไม่ต้องมาเผชิญกับความอันตรายระดับ God of Egypt จึงทำให้ในวันนี้เกมรับของเอเวอร์ตันไม่ต้องไปรู้สึกกังวลและกดดันอะไรมากจนเกินไปส่วนคนที่มาทำหน้าที่แทนซาร่าคือทาคุมิมินามิโนะที่แม้เกมนี้เจ้าตัวจะเล่นได้แบบมีความมั่นใจมากขึ้นกว่าช่วงแรกๆที่ย้ายมาและพยายามจะใช้ความขยันในการบดบี้กับแผงเกมรับของแก๊งทอฟฟี่แต่ก็อย่างที่ทราบว่าเพียงแค่นี้มันยังดีไม่พอที่จะเคี้ยวลูกอมอันเหนียวแน่นเม็ดนี้ได้หรอกส่วนอีกคนคือแอนดรูโรเบอร์สันที่ปกติเขาจะเป็นคนคอยวิ่งขึ้นมาเปิดบอลเข้าพื้นที่อันตรายหรือบางครั้งอาจมีการคอสบอลข้ามไปข้ามมาระหว่างแบ็คทั้งสองข้างรวมถึงการเติมขึ้นมาเล่นร่วมกับซาดิโอมาเน่ซึ่งสิ่งที่ว่ามานี้มันไม่เกิดขึ้นเลยตลอด 90 นาทีที่ได้เห็นโดยคนที่ลงมาทำหน้าที่แทนก่อนอย่างเจมส์มิลเนอร์ก็แน่นอนด้วยอายุอานามที่ปาเข้าไปถึง 34 ปีแล้วบวกกับการร้างสนามไปอย่างยาวนานอีกครั้นจะไปให้เขาวิ่งขึ้นวิ่งลงช่วยทั้งเกมรุกและรับอยู่ตลอดมันก็คงไม่ไหว และมันก็ไม่ไหวจริงๆนั่นแหละเพราะก่อนจบครึ่งแรกทันลองก็ต้องขอเปลี่ยนตัวออกไปเพราะอาการบาดเจ็บก่อนที่คนต่อไปจะเป็นในรายของน้องโจโกเมสที่ทำได้อย่างเต็มที่และดีกว่ามิลเนอร์ก็คือความวูบวามในแง่ของพละกำลังในการวิ่งขึ้นลงเพียงเท่านั้นและต่อมาคือความมุ่งมั่นของเซมุสโคแมนในเกมนี้แม้ลิเวอร์พูลจะไม่มีแนวรุกคนสำคัญอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์อยู่ในสนามแต่มันก็ชัดเจนว่าการที่พวกเขามีทั้งโรเบโตฟิมิโนและซาดิโอมาเน่อยู่มันก็ช่วยสร้างความกดดันให้กับแนวรับของคู่ต่อสู้ได้พอสมควรโดยเฉพาะในรายของซาดิโอมาเน่ที่แม้เกมนี้เจ้าตัวอาจจะขาดคู่ขาในการซัดประตูรวมถึงมีอาการแข้งขาอ่อนล้าเนื่องจากการร้างสนามไปนานจนทำให้มีบางจังหวะที่รู้สึกว่าสปีดความเร็วในการโจมตีคู่ต่อสู้ของเขานั้นมันดูเริ่มถดถอยลงไปเรื่อยๆตามระยะเวลาที่ลงเล่นแต่อย่างไรก็ตามมาเน่ก็ยังคงเป็นแนวรุกของทัพหงแดงที่คอยสร้างความปั่นป่วนและอันตรายให้กับเอเวอร์ตันได้อยู่เสมอจนกระทั่งเมื่อเกมผ่านไปได้สักระยะจากที่ในช่วงแรกมาเน่อาจจะมีเงียบไปบ้างสลับกับวูบวาบบ้างเป็นระยะจากนั้นเขาก็เริ่มค่อยๆถูกเซมุสโคแมนที่วิ่งตามมาเป็นเงาซ้อนตัวจนมันแทบจะกลายเป็นการบดบังและกลืนกินแข้งแนวรุกสัญชาติเซเนกัลนี้ไปโดยปริยายซึ่งแน่นอนว่าแม้วันนี้มาเน่อาจจะไม่ได้อยู่ในสภาพความฟิตที่เต็ม 100% แต่มันก็ใช่ว่าโคแมนหรือคนอื่นๆจะมีร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์กว่าเขาเลยเพราะที่ผ่านมาทุกคนก็ต้องตกอยู่ในสภาวะการกักตัวเพราะพิษไวรัสโควิด -19 กันทั้งนั้นแต่วันนี้โคแมนในวัย 31 ปีกลับทำหน้าที่ตามประกบเป็นเงาตามตัวของซาดิโอมาเน่ได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งการเข้าปะทะการอ่านจังหวะรวมถึงการเร่งสปีดเพื่อตามไปดักบอลในจังหวะสุดท้ายหลายๆ ครั้งจนเรียกได้ว่าสำหรับเราในวันนี้การที่เอเวอร์ตันได้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจตามเป้าหมายส่วนหนึ่งก็ต้องยกความดีความชอบให้กับสมาธิและความมุ่งมั่นในการทำงานของกัปตันอย่างเซมุสโคแมนเลยโดยผลงานในวันนี้ของโคแมนคือการแย่งบอลคืนมาได้8ครั้งชนะการเข้าปะทะ4ครั้งตัดบอลสำเร็จ2ครั้งตัดฟาวล์คู่ต่อสู้ไป4ครั้งเรียกฟาวล์ได้2ครั้งและชนะการดวลลูกกลางอากาศไปทั้งหมด2ครั้งจากการดวลทั้งหมด3ครั้งพอเห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกยินดีกับเจ้าตัวมากๆเพราะแม้ที่ผ่านมาเขาจะผ่านการพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บหนักๆมาแล้วอย่างโชกโชนบวกกับอายุที่เพิ่มมากขึ้นจนเข้าสู่หลัก3แต่เจ้าตัวยังคงสามารถเล่นฟุตบอลและทำหน้าที่ของเขาได้อย่างยอดเยี่ยมสมกับการเป็นกัปตันของเอเวอร์โตเนียนและทั้งหมดนี้คือความคิดเห็นจากทางเพจสับหลอกเท่านั้นไม่ได้มีการยืนยันใดๆว่ามันถูกต้องดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วเพื่อนๆชาวสับหลอกทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็เชิญคอมเมนต์มาพูดคุยกับพวกเราได้เลย ขอเพียงอย่างเดียวคืออย่ามานั่งพิมพ์ด่ากันเลยนะฮะ พวกเราต่างก็รักและชอบดูฟุตบอลเหมือนกัน แค่เชียร์กันคนละทีมมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมานั่งด่าหรือสร้างความแตกแยกให้กันเลย มีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นครอบครัวคนรักฟุตบอลเหมือนกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ